สวัสดีครับพบกันกันแล้วครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงกับเกม Monster Hunter Rise ในภาค Sunbreak กันนะครับ วันนี้ลุงจะมาพูดถึง สิบเอ็ด Switch Skill ของ Switch X Switch X เป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ สอง โหมดด้วยกันคือโหมดขวานและโหมดดาบพลังงาน ในแต่ละโหมดจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่จะต้องพึ่งพาสกิลในแต่ละโหมดและเล่นควบคู่กันไปโดยที่จะทิ้งโหมดใดโหมดหนึ่งไปไม่ได้ ในระหว่างที่อยู่ในโหมดขวานจะเป็นการโจมตีที่ทรงพลังและรวดเร็ว พร้อมกับเพิ่มพลังของกระสุนพลังงานของโหมดดาบ ในโหมดดาบจำเป็นต้องมีกระสุนพลังงานถึงจะใช้โหมดนี้ได้ ถ้าขณะที่เราเข้าสู่โหมดดาบโดยไม่มีกระสุนพลังงาน ตัวเราก็จะทำการ reload มันเข้าไป และตัวเราก็จะชะงักอยู่พักหนึ่ง นั่นหมายถึงจุดบอดของเราที่จะนอนแมวเอาได้ง่ายๆ ดังนั้นการ reload พลังงานในโหมดขวานจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ในโหมดดาบเมื่อเก็บเกจพลังงาน แถบดาบรอบนอกจนเต็มจะเข้าสู่โหมดระเบิดพลัง สกิลบางสกิลจะเปลี่ยนรูปแบบและพลังทำลายล้างจะเพิ่มขึ้น ส่งผลไปถึงโหมดขวานได้เช่นกัน และก็เช่นเคยลุงมอสจะใช้จอย พี เอส สี่ ในการอธิบายกฎสกิลนะครับ สกิลใน Monster Hunter Rise ในภาค Sunbreak จะมีสกิลใหญ่ๆทั้งหมด ห้า แถวด้วยกัน และในแต่ละแถวจะมีสกิลให้เลือกใช้ แต่เราสามารถเลือกใช้ได้หนึ่งสกิลเท่านั้น การใช้งานจะแตกต่างกันออกไป เอาไปใช้คอมโบกันได้ตามความชอบและความถนัดกันเลย เอาละครับ เรียกน้ำย่อยกันพอสมควร เราก็มาเริ่ม สิบเอ็ด สวิตช์สกิลของ Switch Axe กันเลยนะครับ แถวที่หนึ่ง มีสกิลให้เลือก สอง แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง Forward Slash ในโหมดขวาน แทงใบมีดไปข้างหน้าขณะก้าว สร้างความเสียหายเล็กน้อย รวดเร็วและต่อคอมโบได้หลากหลาย กดปุ่มอนาล็อกทิศทาง บวกปุ่มสามเหลี่ยมขณะอยู่ในโหมดขวาน แบบที่สอง Forward Overhead Slash ในโหมดขวาน กดอนาล็อกทิศทาง บวกปุ่มสามเหลี่ยม จะเป็นการเหวี่ยงขวานและพุ่งไปข้างหน้า ทำ damage รุนแรง สกิลจะออกช้ากว่าแบบแรก แต่ลุงมอสก็แนะนำมาใช้สกิลอันที่สองนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นสกิลที่พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าแบบแรกนั่นเอง แถวที่สอง มีสกิลให้เลือกสองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง Finishing Discharge เป็นท่าจบท่าสุดท้ายที่ต่อจาก Discharge มีสองแบบด้วยกัน ซึ่งเราต้องอยู่ในโหมดดาบ หนึ่ง โจมตีแบบแทงบนพื้นพร้อมเสริมพลัง ตามพลังงานของอาวุธ แล้วระเบิดอย่างรุนแรง กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม โอ ในโหมดดาบ ตามด้วยปุ่มสามเหลี่ยมซ้ำๆ ขณะแทงเกจหลอดดาบรอบนอกจะเพิ่มขึ้น ท่านี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีกระสุนพลังงานในหลอดดาบด้านใน สอง ถ้าเกจหลอดดาบด้านนอกเต็มจนเรืองแสง แล้วกดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม โอ จะเป็นการแทง monster และกระโดดขึ้นไปเกาะในส่วนนั้นๆ ตัวเราจะติดสถานะกันเสียงคำราม และไม่กระตุกจากการกระทำท่าต่างๆของ monster แต่บางท่าก็กันไม่ได้นะครับ และยังได้รับ damage อยู่ จากนั้นกดปุ่มสามเหลี่ยมรัวๆ จะเป็นการโจมตีหลายฮิต ถ้ามอนสเตอร์มีขนาดใหญ่จะใช้ท่า Zero Sum Discharge ระเบิดอย่างรุนแรง แบบที่สอง Compress Finishing Discharge เป็นท่าจบครั้งสุดท้ายของ Discharge ในโหมดดาบ กดปุ่มสามเหลี่ยมบวกปุ่ม O จะเป็นท่าแทงดาบสามฮิต จากนั้นกดปุ่มสามเหลี่ยมทันที จะเป็นการเหวี่ยงดาบระเบิดพลังงานอย่างรุนแรง จำเป็นต้องมีกระสุนพลังงานของดาบ ส่วนเอมี่พลังงานดาบด้านนอกไม่มีผลกับท่านี้ แถวที่สามมีสกิลให้เลือกสองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง X Y Sweep ในโหมดของขวานหลังจากใช้ท่า Witch Swing โดยการกดปุ่ม O หนึ่งครั้ง จะเป็นการเหวี่ยงขวานสองจังหวะ ซ้ายขวา จากนั้นกดปุ่ม อาร์ สอง ในท่าเหวี่ยงขวาน ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองก็ได้ จะเข้าสู่ท่า X Y Sweep เหวี่ยงขวานหมุนรอบตัวแล้วโจมตีไปข้างหน้า พร้อมกับเข้าสู่โหมดดาบ แบบที่สอง Two Stamp Mob Slash Combo การสลับโหมดอาวุธแล้วจะเกิดเอฟเฟกต์สองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง พลังโจมตีในโหมดดาบจะเพิ่มขึ้น สอง การโจมตีในโหมดขวานจะเติมเกจกระสุนพลังงานได้เร็วขึ้น ทำการกดปุ่ม O หลังจากการทำการสลับอาวุธมาอยู่ในโหมดขวานแล้ว จะเข้าสู่ท่า X with Swing จากนั้นกดปุ่ม อาร์ สอง รัวๆ จะเข้าสู่โหมด Two Step Mob Slash Combo ลุงมอสก็แนะนำเป็นสกิลที่สองเลยนะครับ ถือว่าเป็นสกิลอัปเกรดเพิ่มขึ้นจากสกิลแรกนั่นเอง แถวที่สี่ มีสกิลให้เลือกสามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง Invincible Gambit ใช้แมลงไว้บักหนึ่งตัวพันรอบตัวเองแล้วพุ่งไปข้างหน้าโจมตีสามครั้ง ตัวเราจะป้องกันการโจมตีและต้านทานอาการชะงัก เข้าออกติดตามหรือจะหนีออกได้อย่างคล่องตัวกดอนาล็อกทิศทางบวกปุ่ม แอล สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยม แมลง reload ปานกลาง แบบที่สอง Soaring Wyvern Blade ใช้แมลงดึงตัวเองพุ่งขึ้นไปในอากาศด้วยการกดปุ่ม แอล สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยม จากนั้นกดปุ่มสามเหลี่ยมอีกครั้งจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบแนวเฉียง ถ้าโดน monster จะปักกระสุนพลังงานไว้แล้วจะระเบิดอย่างรุนแรง ใช้อนาล็อกบังคับทิศทางได้ ใช้แมลงไว้บักหนึ่งตัว การ reload ของแมลงปานกลาง แบบที่สาม White Strap การหลบหลีกออกทางด้านข้าง กดปุ่ม แอล สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยม สามารถบังคับทิศทางซ้ายหรือขวาด้วยปุ่มอนาล็อกได้ ทำให้การเล่นคล่องตัวมากขึ้น และเอาตัวรอดได้ดีขึ้นถึงแม้แต่ตัวสกิลเองจะไม่ทำ damage ใดๆก็ตาม เมื่อใช้สกิลจะจบสกิลด้วยโหมดขวาน ใช้แมลงหนึ่งตัว แมลง reload ได้เร็ว แถวที่ห้า มีสกิลให้เลือกสองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่ง Switch Charger เทคนิคที่ใช้แมลงไว้บักคืนค่ากระสุนพลังงานเป็นการพุ่งตัวแล้วเติมกระสุนพลังงานพร้อมกับทำให้หลอดเกจพลังงานไม่ลดชั่วขณะ ใช้แมลงไว้บักหนึ่งตัว reload ปานกลาง กดปุ่ม แอล สอง บวกปุ่ม O แบบที่สอง Elemental Burst Counter การบีบอัดพลังงานไว้แล้วปล่อยออกมาจำเป็นต้องมีหลอดกระสุนพลังงานด้านใน ยิ่งมีเยอะก็จะสามารถตั้งท่าบีบอัดพลังงานได้นาน โดยการกดปุ่ม แอล สอง บวกปุ่ม โอ จะเป็นการเข้าสู่ตั้งท่าบีบอัดน้ำยา จากนั้นกด อาร์ สอง เพื่อระเบิดพลังงาน ถ้ากดถูกจังหวะจะเป็นการเคาน์เตอร์บวกระเบิดพลังงานขั้นสุด แล้วจะกลับเข้าสู่โหมดดาบ ในท่านี้เราจะต้องบริหารหลอดพลังงานให้ดีๆนะครับ เพราะถ้าไม่มีพลังงานก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ฝึกให้ชำนาญรับรอง มันสนั่นเสียงดังกระหึ่มแน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ สิบเอ็ด สวิตช์สกิลของอาวุธ สวิทเอ็ก กับ สอง โหมดการโจมตี ถูกใจเหล่า hunter กันบ้างไหม ฟันฉับๆระเบิดกันตูมๆ ใครชอบแนวบู๊แบบมันๆกระแทกความสะใจของตัวเองลุงมอสแนะนำอาวุธชิ้นนี้เลย ส่วนในเรื่องของ damage บอกเลยว่าโหดมาก ยกให้อยู่ในระดับ Triple A เลย ถึงแม้ว่าการเล่นจะมีข้อจำกัดหลายอย่างก็ตาม ลองฝึกลองปรับใช้กันดู ตูมตูมแป๊บเดียว monster ก็ขึ้นสวรรค์ไปเร็วอย่างแน่นอน แล้วสุดท้ายนี้ลุงมอสก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองจับอาวุธชิ้นนี้มาเล่นกันดูนะครับ คลิปนี้ลุงมอสพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงมอสด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ